สวัสดีครับเพื่อนๆครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับพบกับช่องผลเจริญการเกษตรนะครับ ยามเช้าวันนี้พาทุกท่านมาที่คอกวัวเช่นเคย พามาดู แม่เอิงฟ้าเขาด่างนะครับ แม่เอิงฟ้าเขาด่างซึ่งผมได้ลงคลิปก่อนหน้านี้นะครับในการที่ เตรียมตัวสำหรับ การตั้งท้องนะครับเตรียมตัวสำหรับการตั้งท้อง ซึ่งเราก็ดูแลบำรุงเขาจนเข้าสู่ ระยะอาการที่ แสดงอาการเป็นสัตว์ชัดเจนนะครับ จนไปสู่การผสมนะครับซึ่งเราก็ ผสมเทียมเรียบร้อยนะครับ นี่คือลักษณะนะครับ อันนี้คือผ่านรอบนะครับผ่านรอบ วันนี้นะครับ ยังไม่มีอาการแสดงนะครับในการที่ว่ามี วัวมีอาการเป็นสัตว์นะครับสิ่งที่เราเห็นได้ชัดก็คือในเรื่องของ สีผิวที่ดู เข้มขึ้นระดับหนึ่งแล้วก็การกินอาหาร กินเก่งแล้วก็ เรื่องของ body frame นะครับ ดูมีน้ำมีนวลขึ้นระดับหนึ่งจากที่ เป็นแม่ที่โดนดูดนมจนสุดทีเดียวนะครับจนโทรมครับ จนโทรมวันนี้ ครบรอบนะครับสำหรับ การเป็นสัตว์ก็ถือว่าน่าจะเป็นข่าวดีนะครับอีกหนึ่งแม่ที่เราจะได้ วัวที่ตั้งท้องอีกหนึ่งตัวเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งก็ ท้องเกือบจะหมดทุกตัวแล้วนะครับตอนนี้ ลำบากใจทีเดียวนะครับสำหรับวัว ในคอกที่ตั้งท้องเกือบทุกตัวนะครับ ลำบากใจในการดูแลทำคลอดนะครับแต่ที่จริงไม่ใช่ครับก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่า เราจะได้ วัวลูกวัวเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่าการผสมติดนั้นมันยากนะครับ เพราะว่ามีปัจจัยหลายๆอย่างนะครับ นี่นะครับคือ เหมือนที่บอกครับในส่วนของการ ผสมติดมันก็มีปัจจัยหลายอย่างนะครับตั้งแต่แม่วัว น้ำเชื้อคนผสมนะครับช่วงระยะเวลา ดังนั้นถ้าเราเตรียมทุกอย่างครบสมบูรณ์นะครับ ความลงตัวมันก็จะเกิดขึ้นก็คือเกิดการผสมติดแล้วก็วัวท้องนะครับซึ่ง มันก็จะทำให้เราลดค่าใช้จ่ายนะครับในส่วนของ การผสมในแต่ละรอบในแต่ละครั้งนะครับ เนี่ยนะครับก็คือแม่วัวที่ท้องเรียบร้อยนะครับ อันนี้ท้องน้ำเชื้อแยกเพศมิริโนล็อกกี้391เอลเมอร์นะครับ เป็นน้ำเชื้อนอก ส่วนตัวนี้ผมใส่เป็น KF31 นะครับ เนื่องจากเห็นลูกที่ออกมาตัวแรกแล้ว <coughs> ต้องการเน้นเรื่องของกระดูกต้องการ ให้มันหนากว่านี้นิดนึงนะครับกระดูกหนาถึงแม้ว่าแม่เขาตัวใหญ่นะครับแต่ว่าเราต้องการ ลักษณะ กระดูกที่หนากว่านี้ใหญ่กว่านี้นะครับ ก็เลยใส่ KF31 เข้าไปยังไงก็ฝากติดตามแล้วกันนะครับ รอบแรกก็ใช่ว่าจะติดท้องนะครับต้องรอบ2รอบ3นะครับแต่ที่ที่สุดก็คือการอัลตราซาวด์นะครับเดี๋ยวผมมาอัปเดตอีกทีหนึ่งสำหรับแม่อิงฟ้าเขาด่าง ตัวนี้นะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันขอบคุณทุกคนที่ รับชมนะครับยังไงก็อย่าลืม กดติดตามให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ช่องผลเจริญ การเกษตรนะครับวันนี้ ลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ